ถามถึงราคางัวทุกมื้อนี้ ว่ามีโตขายบ่ งัวมันถูก ก็เลยบ่มีโตขาย ก็สิขายโตนี้ พ่อค้าก็ให้ราคาถูก เว้าเพิ่นว่าเฮาเลี้ยงต่อไปอีก 4 ปี 5 ปี 6 ปี แล้วแต่แง่คิด แต่เฮาคิดว่าเฮาเลี้ยงไป 4 ปี 5 ปี 6 ปี เฮาก็ยังพอมีเงินใช้อยู่ เพราะหยัง เพราะว่างัวเฮาบ่มีโตขาย เพราะว่ามันถูก เขาซื้อถูก นอกจากคนที่สิถามว่างัวโตนี้ขายให้บ่ ในราคาที่เจ้าพอใจซื้อ และเฮาพอใจขาย นั่นคือเวลาที่เฮาสิขายได้ การเลี้ยงงัวมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง หรือมุมมอง หรือว่าพวกเจ้านี่สิทำการขายได้บ่ เลือกขายในจุดที่มันขายได้ หรือความจำเป็นของคนมันต่างกัน นั่นก็คือมุมมอง แต่เฮาเลี้ยงไป ก็คิดว่าอีก 3 ปี 4 ปี 5 ปี ราคามันสิดีขึ้น คันเลี้ยงต่อไปปานนั้น เฮาก็อาจสิมีแม่พันธุ์งัวประมาณ 20 กว่าแม่ เฮาก็สิพออยู่ได้ นี่แหละพี่น้อง การเลี้ยงงัวมันต่างกันเนาะ